วันนี้ผมจะมา unbox พัสดุจาก NPS Yoyo Shop นะครับ แล้วก็จะรีวิวด้วย เพราะว่าในนี้เนี่ยเป็นลูกโยโย่จากทางแบรนด์นะฮะ เป็นโยโย่โดยคนไทยนะครับผม จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel StringPlay นะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมโฟกนะครับ ผมได้รับพัสดุนะครับมาจาก NPS Yoyo Shop นะ ซึ่งเป็นร้านโยโย่ของคนไทยนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานเลยนะฮะ ก็เป็นขายออนไลน์นะฮะ เขาได้ทำโยโย่ออกมา ส่งมาให้ผมลองนะครับ รู้สึกว่าตัวในกล่องเนี่ยจะเป็น prototype ลูกเนี่ยผมบอกก่อนว่าผมมาได้มาหลายอาทิตย์แล้ว ถ้าเกิดใครติดตามในแฟนเพจจะเห็นว่าผมลงโพสต์ไว้นะครับว่าผมได้รับพัสดุจาก NPS มากล่องนึงก็คือกล่องนี้นะครับ และจังหวะที่พัสดุชิ้นนี้เนี่ยมันมาถึงเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ผมไปฉีดวัคซีนพอดีนะครับ มันก็เลยทำให้ปวดแขนทั้งแขนเลยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้แกะออกมาเล่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ และด้วยความตั้งใจของผมก็คือผมอยากจะแกะออกมาแล้วก็ test หน้ากล้องแบบนี้เลยนะครับ ว่ามันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบนึงนะ คือผมก็ยังไม่ได้ลอง test ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะเลย แล้วนี่ก็ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้ว <laughs> ปวดแขนบ้างงานเยอะบ้างนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ unbox นะฮะว่าในกล่องนี้เนี่ยเขาจะมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ดูฮะ ห่อกันกระแทกมานะครับ นี่ หน้าตาของมันอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูในนี้กันต่อดีกว่านะครับ โอเค และนี่ก็คือหน้าตาคร่าวๆของมันในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบเต็มๆกันในช่วงต่อไปเลยครับผม สวัสดีครับ และระหว่างที่ทุกคนกำลังชมคลิปนะ เดี๋ยวผมก็จะปาเจ้า NPS Polar นะครับ เพื่อ test ลอง Slipper ให้กับทุกคนได้ชมกันไปด้วยนะครับ ก็ดูพลางๆไประหว่างชมคลิปนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ 3 2 1 ปาครับ เรามาดูกล่องรอบๆกันก่อนนะครับ ก็เป็นกล่องแบบนี้เลยนะ กระดาษ เป็นกระดาษแข็งนะครับ โอเค ก็แกะออกมาเลยนะครับ แกะด้านบนฝาปุ๊บออกมาแบบนี้ นะครับ ก็จะเจอตัวโยโย่ มาในฐานกระดาษเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีเชือก มาให้นะครับ โอเค เราเอาตัวกล่องอะไรเนี่ยเก็บไว้ก่อน เรามาดูตัวโยโย่กันดีกว่านะครับ เนี่ยนะที่บอกว่าเป็นตัว prototype เนี่ยเพราะว่ามันเนี่ยครับน้องเขาบอกว่ามันมีรอยถลอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลกับการเล่นแค่ไหนนะครับว่ารอยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะส่วนอีกข้างหนึ่งก็เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ shape จะประมาณนี้เป็น S shape นะมีติ่งๆตรงนี้นิดนึงนะครับก็ข้างในนะครับเป็นลูกปืน KK นะแล้วก็ซิลิโคน pad ผมแอบเห็นมันจะมีรอยสลักอยู่เป็นซิลิโคน pad ของ Audi นะครับทรงแบบนี้น่าจะเป็นของ Blazing T หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเรื่อง feel ว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่เดี๋ยวต้องมาลองกันนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะลอง test แบบว่าใช้ลูกเดิมๆเลยนะครับจะไม่ได้แบบเปลี่ยนอะไรข้างในนะก็จะเดิมๆเหมือนทุกคลิปนะครับเดี๋ยวเรามา test ดูกันส่วนเรื่องขนาดเนี่ยถือว่ากำลังดีนะสำหรับผมผมว่ามันกำลังดีนะ โอเคเลยเรามาลองดูน้ำหนักกันดีกว่าบังเอิญว่าผมมีเครื่องนี้นะครับเครื่องชั่งน้ำหนักเดี๋ยวเราจะมาลองชั่งกันดู วางลงไปแบบนี้ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ65กรัมนะ 65.7.8 นะซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักสำหรับผมผมมองว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างเบากำลังดีนะสำหรับสเปคของลูกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้นะครับ โอเค ก็ลองดูกันนะฮะสำหรับสเปคลูกนี้น่าจะพริ้วอยู่ก็เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ let's go โอเคครับผมอันดับแรกผมว่าเดี๋ยวผมจะลอง test กับเชือกที่เขาให้มาก่อนละกันนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเป็น feel แบบว่าแกะกล่องมาเลยนะครับมีเชือกให้เนี่ยเขาจะเป็น feel แบบไหน อันนี้ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าลูกมันมีตำหนิด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่า จะสังเกตได้ว่าพอปาเราเล็บแตะจะรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้นิ่งกริบนะครับมันจะมีความ นิดนึงนะครับไม่ได้นิ่งแบบ smooth ไปเลยมัน แล้วก็หน้าเชือกกับ pad ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าเชือกมันค่อนข้างฟีบนิดนึง ก็ pad จะมีความรูด แต่ผมไม่ค่อยแปลกใจเรื่อง pad เพราะว่ามันเป็น pad ของ Audi นะ น่าจะเป็นตัวคล้ายๆ feel แบบ Racing Teen ประมาณนั้น หยุดแล้วนะครับ โอ้โห หยุดแบบกึกเลย ก็จากที่ลอง Sleeper ดูนะครับ เวลาก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ แต่เชือกที่ให้มาค่อนข้างสั้น อันนี้ผมไม่ได้ตัดเลยนะ อันนี้ของเดิมเลยนะครับ แต่เล่นได้ คือส่วนตัวไม่ได้เป็นคนเล่นเชือกยาวมากอยู่แล้ว pad มันจะค่อนข้างรูด อาจจะเป็นด้วยเพราะเชือกด้วย เชือกเส้นเล็กบวกกับ pad รูดมันเลย ให้ความรู้สึกยิ่งรูดนะ น้ำหนักด้วยน้ำหนัก 65 เนี่ย อาจจะด้วยดีไซน์ด้วย ให้ความรู้สึก หนักกว่าที่คิด ลูกดูตัน มันมีความรู้สึกว่าลูกมันหนัก ดูมีความเป็นตุ้มๆอยู่ แต่เรื่อง balance โอเค แนวนอนได้ แต่ด้วยทรงที่มันค่อนข้าง shape มันค่อนข้างมนนะ พอมันเริ่มเป็นท่าพอมันเริ่มแบบนานนิดนึงปุ๊บ องศามัน อันนี้มันต้องอยู่ที่ control เลย เราต้องพยายามดัดมันให้นอนนะ เดี๋ยวลอง front style ดู พอเล่น speed แล้วรู้เลยว่าลูกมัน feel ค่อนข้างหนักนะครับ ผมรู้สึกว่าผมใช้แรงเยอะกว่า ปกติมาก นี่ขนาดเชือกสั้นนะ อาจจะเป็นด้วยเชือกด้วย รู้สึกเหนื่อยกว่าเดิม จริง คือ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของการ ดีไซน์ที่กระจายแรงอะนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเชือกดู คืออันนี้พูดจริง รู้สึกว่ามันหนักหนักกว่าที่มันควรจะเป็น ไม่รู้อันนี้เขาตั้งใจให้มัน feel นี้หรือเปล่านะ แต่ว่า จากที่ลองอ่ะ 65 กรัมโดยประมาณเนี่ย มันไม่ อันนี้รู้สึกว่ามันหนักไปนิดนึง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นเชือก Original Troll นะครับ แบบ normal ดูนะ คือสำหรับการเล่นโยโย่นะครับ ลูกโยโย่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ออกมาเป็นลูกโยโย่นะ อุปกรณ์ข้างในก็มีส่วนนะครับ มันถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่เขาแข่งกันเนี่ยเขาถึงแบบบางคนใช้ลูกแพงจังเลย หรือแบบใช้ลูกปืนแพงจัง pad ทำไมต้องเป็นรุ่นนี้ทำไมต้องเป็นเชือกนี้อะไรอย่างนี้นะครับ คือมัน มีผลกับการเล่นนะ เดี๋ยวลอง โอเค เรามาลอง test กันดีกว่านะครับ อุ๊ย เหวี่ยงแรงไป อ๋อ พอเปลี่ยนเชือกแล้วรู้สึกว่าโอเคขึ้น พอเปลี่ยนเชือกแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง front style combo กันนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะ ว่าลูกมันก็ยังคงรู้สึกหนักอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะดีขึ้นจากการ เปลี่ยนเชือก แต่มันก็ยังรู้สึกหนักอยู่นะ กรายได้นะครับ ผิวมันเป็นผิวแมตต์นะครับมันจะกรายอย่างนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะดีไซน์ท่าต่างๆได้ อะไรประมาณนี้นะครับ Finger Spin ได้ไหม มันจะไม่เชิง Finger Spin นะ มันจะไปวิ่งอยู่ในร่องตรงเนี้ยแต่มันจะไม่ได้ลงไปตรงกลางนะครับมันก็จะอยู่ได้ระดับหนึ่งเพราะว่าด้วยเป็นผิว matte มันเลยจะมีความลื่นมากกว่านะครับก็สามารถแบบหา คิดท่าจากการกรายก็ได้นะครับ เช่นอย่างนี้ ท่าเก็บนี้อะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับ NPS Polar เนี่ยเป็นลูกที่ใช้ฝึกเล่นพวกท่าเข้าเชือก 1A 3A 5A อะไรได้แน่นอนนะครับแต่อาจจะติดเรื่องของ feel ที่ได้นะครับสำหรับผมเองนะผมไม่ชอบลูกโยโย่ที่หนักมากนะฮะเพราะว่าเวลาเล่นแล้วมันเหนื่อยแล้วที่ผมบอกว่ามันติดเรื่อง feel ตรงนี้เพราะว่าอย่างหนึ่งคือตอนที่เราดูสเปคลูกแล้วชั่งน้ำหนักดูเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 65-66 กรัมเท่านั้นเองโดยประมาณนะฮะแต่ว่า feel ที่ได้เนี่ยมันกลับดูหนักกว่าตัวเลขที่กำหนดมามากเลยนะครับน่าจะเป็นด้วยเรื่องของดีไซน์นะครับเกี่ยวกับพวกการกระจายน้ำหนักอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยทำให้ 65-66 กรัมเนี่ยมันให้ feel ที่หนักกว่าความเป็นจริงนะครับแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบนะถ้าเกิดใครเนี่ยที่ชอบลูกที่มันมี feel หนักหน่อยนะครับลูกนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับส่วนเรื่องขนาดเรียกว่ากำลังดีเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าในคลิปนี้ที่ผม test เนี่ยทุกอย่างในลูกนี้นะครับเป็นของเดิมหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกปืนหรือว่าจะเป็นซิลิโคน pad ด้านในนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการแกะล้างใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ก็คือลูกเดิมๆแกะกล่องนะครับจะมีเปลี่ยนก็แค่เชือกนะครับ feel การเล่นก็จะต่างไปอย่างที่ผมบอกไปนะฮะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ต่างไปมากขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเชือกที่ผมใช้ประจำนะมันจะทำให้เราเข้าใจ feel ของตัวลูกได้มากขึ้นเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเชือกมันจะเป็น feel ไหนนะครับแล้วก็พอได้ลองปาลอง slipper ดูนะครับก็ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเอาลูกปืนออกมาล้างเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมแต่ผมมีความรู้สึกว่าลูกปืนมันมีความกึดๆอยู่นะฮะมันยังไม่ flow เหมือนแบบพวกลูกที่ผมเคยรีวิวมาที่มันจะหมุนเรื่อยๆครับแล้วพอตอนจังหวะที่มันจะหยุดเนี่ยปกตินะครับลูกมันจะค่อยๆหมุน หมุนเบาลงเบาลงเบาเบาจนมันกลายเป็นว่าแกว่งไปด้านหน้าจะหมุนต่อแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็ค่อยๆหยุดอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel นั้นนะครับแต่ว่าสำหรับลูกนี้ที่ผมทำอ่ะมันคือมันกึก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 แล้วพอตอนสุดท้ายคือกึก คือหยุดแบบกึกอย่างนี้เลยอะครับเหมือนแบบเข้าล็อกแล้วหยุดกึกเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นที่เรื่องของลูกปืนนะถ้าเกิดล้างลูกปืนเนี่ยอาจจะช่วยได้ลองล้างลูกปืนให้ดูดีกว่า เอาล่ะ ผมได้ทำการล้างลูกปืนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็พบว่าเสียงลูกปืนมันเปลี่ยนเลยอะ แล้วลูกเหมือนจะนิ่งขึ้นด้วย ไม่รู้เป็นเพราะเปิดปิดประกอบใหม่หรือเปล่านะครับ แต่บางทีลูกมันสั่นเนี่ย ล้างลูกปืนมันก็หายนะ เพราะมันเหมือนมันสั่นจากลูกปืนนะ อันนี้ก็ รู้สึกว่ามัน นิ่งขึ้นและเสียงดีขึ้นนะ แต่ลองมารอดูว่าตอนที่ลูกมันเริ่มหมุนเบาเนี่ย มันจะยังกึกกักกึกกักอยู่หรือเปล่านะครับ นี่เราจะต้องรีวิว2รอบเลยปะเนี่ย ไม่เป็นไร เราลอง test ดูนะครับ จะได้รู้ๆกันไป กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะว่าเราล้างลูกปืนหรือเพราะว่าเราถอดแล้วประกอบใหม่ แล้วเหมือนเป็นการจูนไปในตัว แต่เท่าที่สัมผัสได้แล้วจำได้คือปกติความแรงประมาณนี้มันกึดๆแล้วนะ เฮ้ย แต่นี่มันยังไม่กึดเลยอะ แสดงว่ามัน เป็นปัญหาที่การไม่ได้ล้างลูกปืนนะ หลังจากล้างลูกปืนแล้วลองมา test การเล่นอีกสักทีแล้วกัน โอ้แต่ เล่นแค่นี้ก็ยังรู้สึกได้เลยว่า หนักจริง ไม่ได้คิดไปเอง <laughs> ลูกมันหนักจริง มันเป็นตุ้มเลยอะ ยังลูกยังหนักอยู่ สรุปตามเดิมครับ feel การเล่นก็คือให้ feel ที่หนัก แต่พอล้างลูกปืนแล้วก็เล่นดีขึ้น ส่วนซิลิโคน pad เดิมๆเนี่ยมันก็ใช้ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่เปลี่ยนมัน เพราะถ้าเกิดเปลี่ยนมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าเดิมๆเนี่ยถ้าเกิดใครได้ไปนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันแบบฟรีไม่นานหรือมันกึกๆเนี่ยก็ลองล้างลูกปืนดูก่อน ก็สามารถแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิว NPS Polar นะครับผมมีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะฮะ หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยมีลูกนี้อยู่นะครับ ลองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะฮะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะฮะเผื่อเจ้าของแบรนด์เขาจะมาเห็นนะครับ ก็จะได้รู้ feedback นะฮะว่าลูกโยโย่เขาควรจะพัฒนายังไงต่อไปนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ เรามีคนที่จะช่วยกัน run วงการไปด้วยกันนะฮะ ก็ขอให้อย่าทิ้งความตั้งใจนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่สนใจเจ้า NPS Polar นี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ Facebook NPS Yoyo Shop นะฮะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจหานะครับ ก็สามารถจิ้มลิงก์ใน description box ด้านล่างได้เลยนะฮะ ผมลงลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ และถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เชือก Yoyo Original Throw ที่ผมใช้แบบในคลิปนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage StringPlay V2 นะครับ มีลิงก์ใน description box เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมกับเจ้าโพล่าขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ See ya peace out.
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วล้างลูกปืนแล้วนะฮะก็มาลองปาลอง slipper กันอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับจะมาลองดูเต็มๆเลยว่าล้างลูกปืนแล้วเนี่ยมันจะฟรีได้ขนาดไหนนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันลูกปืนมันติดหน้ามันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่มาลองอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็3 2 1 ปาครับ กระแทกไปเต็มแรงนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับว่าตอนเมื่อกี้ตอนก่อนที่จะล้างลูกปืนเนี่ยผมปาอย่างเงี้ยลูกมันจะไปฝั่งซ้าย ผมจะต้องหมุนซ้ายไปเรื่อยๆแต่อันเนี้ยรอบนี้กลายเป็นมันจะเป็นหมุนขวา สักพักนี้ผมคงได้หันหลังให้กล้องนะฮะ เดาทิศทางผิด เพราะว่าคิดว่ามันจะไปทางซ้ายกดไปทางขวานะครับแล้วก็หันขวาไปแล้วด้วยหันขวาทบไปเลย ยาวเลยทีนี้ ผมคิดว่ามันต้องนานกว่ารอบแรกแน่ๆ เพราะมันไม่มีเสียง กึกๆเหมือนรอบแรกเลยไม่มีฟีลกึกๆเลยนะครับมันเป็น ความลื่นที่แบบค่อนข้างโอเคละ ยังหมุนอยู่นะครับ แต่เริ่มเบาแล้ว รู้สึกได้เลยว่านานกว่ารอบที่แล้วแน่นอน จะนานเท่าไหร่นะครับ ต้องมาลุ้นกัน ผมจะหันหลังให้กล้องแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะรีบสวิตช์กลับมาให้เร็วที่สุด เห็นไหม เห็นไหม ยังหมุนอยู่นะครับ แล้วมันก็มาหมุน แบบว่า อยู่ตรงนี้ซะนานเลย แต่ตอนนี้เริ่มแกว่งมากๆแล้วครับ ผมหมุนตามก่อน ปั๊บการ balance ที่ ดีขึ้นนะครับ เบาจัดแล้วตอนนี้เบาจัดๆเลย ใกล้หยุดแล้วใกล้หยุดแล้ว ใกล้แล้วครับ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  ยังหมุนอยู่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  โอ้ หยุดแล้วนะครับและนี่ก็คือเวลาที่ได้หลังจากทำการล้างลูกปืนไปแล้วนะฮะก็รู้สึกได้เลยว่านานขึ้นเยอะเลยนะครับโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เรื่องการเล่นเนี่ยก็ยังคงรู้สึกเหมือนเดิมว่า ลูกมันหนักจริงๆหนักจริงๆ แต่ว่าก็เล่นได้นะครับนั่นแหละฮะก็คือ NPS Polar ลูกนี้นั่นเองนะครับ